เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ต้อนรับเข้าสู่เกม Manor Lords ในตอนที่ สี่ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาต่อกันนะครับ ในเกมสร้างบ้านสร้างเมืองแห่งนี้ ถามว่าวันนี้เนี่ยมีแผนการอะไรบ้างใช่ไหมล่ะครับ ก็จะวางไว้แค่ สาม ข้อ หนึ่ง เลยก็คือสร้างบ้านให้กลายเป็นขนาดใหญ่ครับ แล้วก็สองเนี่ยสร้างกองทัพเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับสงคราม สอง ปีที่โจรจะมาปล้นหมู่บ้านเรา แล้วก็สามนะครับสร้างสิ่งปลูกสร้างที่ไม่เคยสร้างมาก่อนเพื่อใกล้จบเกมนะครับผมอ่าถามว่าตอนนี้ทำอะไรก่อนดีใช่ไหมเลยครับ นี่เลยฮะอัพบ้านก่อนสิครับ เนื่องจากว่าตอนล่าสุดนั้นได้ทำตาม request แล้วนะครับ นี่เลยก็จะมีตัวนี้ครับ สร้างโรงเตี๊ยมขึ้นมาเพื่อดื่มเหล้าเมากันนะครับผม <laughs> แล้วก็มีอาหารครบสามรูปแบบ แล้วก็สร้างมาเป็นตัวของเอ่อเครื่องนุ่งห่มเพิ่มนะครับอ่าหลังนี้อัพได้ก็อัพก่อนเลยครับ ข้างๆอัพได้เหมือนกันด้วย อีกหลังนึงก็ได้ครับ เขาบอกว่าอัพสามหลังก่อนแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าเอาทำตาม request ไง request เพียงแค่สามหลังนะครับ speed เกมต่อไปก่อนเพื่อความไวครับตอนนี้ เอาละอ่ะเดี๋ยวต่อไปเราเหลืออะไรอีกบ้างที่ไม่ได้สร้างนะครับ ก็จะมีหน้า construct ใช่ไหมอันนี้เรื่องของการหาทรัพยากรนะครับ เราสร้างครบแล้วเหลือแค่เพียงตัวการหาน้ำผึ้งนะครับ ต้องผ่านวิจัยก่อน เดี๋ยวค่อยวิจัยกันละกันครับ แล้วก็เรื่องของการทำเหมืองล่ะ เหมืองเนี่ยเออจริงก็มีครบแล้วนะครับ ก็คือเหมืองดินเหนียว แล้วก็เหมืองเหล็กนะฮะ เราสร้างครบแล้ว การทำเหมืองหินก็ทำได้เหมือนกันด้วย การเก็บของครับเอาจริงอันนี้เหลือเพียงแค่หนึ่งอย่างคือ Pack Station ครับ สร้างเป็นโรงล่อขึ้นมา ซึ่งให้ล่อเนี่ยไปส่งของยัง region อื่นในปกครองของเรา แต่เราไม่ได้มีปกครองอ่ะ การสร้างมาก็สร้างเปล่านะครับ ไม่ได้ใช้ แต่เพื่อความสมบูรณ์ครับ จะสร้างให้เพื่อการคนทักว่ายังไม่ได้สร้างสิ่งนี้นะ แล้วก็สร้างไปครับ ยังมีอะไรอีกไหม Residential ล่ะ สร้างครบแล้วนะครับ เว้นแค่ตัวการทำรถเข็นไง รถเข็นก็หน้าตาคงจะไม่ต่างอะไรจากแบบนี้ละมั้งครับ ใช่ปะ มันก็เป็นแค่รถเข็นการทำฟืนแล้วก็อะไรนะอีกแบบหนึ่งอ่ะก็คือการทำส่งขนมปังอ่ะนะครับอ่า <laughs> นี่ครับโรงเตี๊ยมเรามีขี้เมามานั่งกินแล้ว <laughs> โอ้โห เมาแบบเมาหัวละน้ำเลยหรือเปล่าครับเนี่ยอ่ะต่อไปครับก็คือการทำ farming farming เนี่ยเหลือเพียงแค่สี่อย่างนะครับก็คือการทำตัว livestock เลี้ยงแพะนะซึ่งแพะเนี่ยก็ต้องไปรับซื้อมาก่อนนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยฟาร์มแพะคุณผู้ชมครับเอ้ยไม่ใช่แพะสิแพะบ้าบออะไรล่ะฮะฟาร์มแกะครับเออแพะมันมีให้กับบ้านคนธรรมดานะครับก็คือโซนนี้ นี่ครับแพะ แพะอยู่นี่นะฮะส่วนแกะอยู่ข้างล่างนะครับผมอ่ะอีกอันหนึ่งก็คือตัวโม่แป้งซึ่งโม่แป้งเนี่ยต้องหาพื้นที่ที่มันเหมาะเจาะกันนะครับก็คือพื้นที่ตรงเกษตรกรเราครับ เอาเลยไหมล่ะจะว่าไปก็เอาเลยละกันครับผมอันนี้หนึ่งที่หันหน้าออกมาจะดีกว่าหรือเปล่าครับจะได้เอ่อแสดงต่อสายตาให้กับคนดูด้วยนะฮะมาหันมาลักษณะไม่ยาวมากไม่สูงมากก็เพียงพอแล้วมั้งครับระวังแค่หนึ่งโรงโม่แป้งไงแล้วก็คอมโบคู่กับตัวทำขนมปังเลยนะครับเรามีแป้งสาลีแป้งบาเล่มีให้หมดนะฮะตามต้องการเลยครับผมหนึ่งที่ ใกล้เลยครับโอ้โหพื้นที่เหมาะสมได้เฉยเลยเพียงพอต่อในการทำฟาร์มครับทำฟาร์มแกะยังไงล่ะคุณผู้ชมพอดีเลยครับเหมือนกะมาแล้วนะ อันนี้ต่อไปคือคอกเล้ารั้วนะครับ เอาเป็นสี่เหลี่ยมนะไม่ไม่อิงตาม King Rose นะครับ เป็น Second Rose ไป เท่านี้เสร็จนะครับ สมบูรณ์แบบการทำคอกนะ แต่ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เนื่องจากว่าต้องไปหาสัตว์มาใส่ก่อนครับ Livestock Trader ผมขอซื้อตัว sheep หน่อยแล้วกันครับ เอาเป็นสักสีน่าจะกำลังดีนะครับ เป็นคู่เลยนะ สองคู่ไปครับ มันสามารถอัพเทคในการเพิ่มปริมาณของแกะได้อะแต่ก็ต้องมีแต้ม Development ก่อนนะครับ เราไม่มีก็ต้องรอต่อไปนะ ดูเหมือนการก่อสร้างใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เราจะมีแต้ม Settlement เพิ่มแล้วนะฮะ ขอดูในบ้านหน่อยซิว่าในบ้านเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง โอ้โห ดูจากมุมนี้มี image ของห้องหับนะครับ แต่พอเข้ามาปุ๊บมันก็ช่างเป็นอย่างนี้เลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว นี่อะไรเนี่ย มันเป็นมายากล <laughs> โอ้โห อะไรกันครับโหถ้ามันมีแบบว่า building ข้างในเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่สมบูรณ์พร้อมนะ แต่ก็ไม่ใช่นะครับ แล้วก็ เห็นเป็นภาพมายากลไปก่อนนะฮะ เดี๋ยว speed เกมดีกว่าครับ ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้ว Settlement หนึ่งอ่า นี่ไง เลเวลเราอัพนะครับ สามารถไปต่อได้ก็คือขั้นเมืองขนาดเล็กครับผม เดี๋ยวการอัพบ้านเวลสามเนี่ย ครบ สิบ หลังนะครับ เรามีหลังคาพอเนี่ยหนึ่ง สอง มา สอง ไปว่ะสามว่ะ อันนี้สี่ป่ะเนี่ยสี่ได้อยู่ครับ ข้างๆได้ โอ้โห แต่แต่แต่แป๊บนึงนะ ถ้าเราอัพเยอะเกินไปอ่ะ เดี๋ยวเหมือนว่าบ้านเวลสองมันจะมีน้อยด้วยนะครับ แล้วก็ต้องค่อยๆอัพไปก่อนคุณผู้ชม ไม่ใช่ว่าจะพรวดเดียวหมดเลยครับใจเย็นนะ เอาละ แต่ก็การอัพได้รวดเดียวแบบนี้มันก็แสดงให้เห็นว่าเรามีความเติบโตเร็วแค่ไหนด้วยนะครับ ใช่ไหมเรานี่โอ้อัตรา growth สูงมากนะครับ ดูจากการส่งออกสินค้านำเข้าก็เห็นแล้วว่าเราเติบโตมากแค่ไหนนะฮะ มีบางอย่างมีปัญหาหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ ไม่มีเขตงานทำนะครับ เนื่องจากว่าเขตเก่าเนี่ยไม้หมดไปแล้วนะครับ ไม่ใช่เป็น forest นะ ก็จะเป็น logging camp นะครับ แคมป์ตัดไม้ ต้อง advance ใหม่เข้าไปครับ เนื่องจากเขตเก่ามันหมดไปแล้ว หวังว่าจะทำได้นะครับผม Apple เออ Apple ตอนเนี้ยสินค้ามันมีเหมือนในคลังเยอะมากส่งออกไปขายแล้วเขาบอกว่าปริมาณเยอะเกินไปอ่ะราคาในการขายก็เลยลดลงมาด้วยนะครับ ก็แย่หน่อย แต่ก็โอเคอยู่ บ้านบ้านบ้าน <laughs> ขึ้นหลังใหม่ยังไว แต่รอการก่อสร้างเสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ต้องอัพพวกบ้านเวลหนึ่งให้กลายเป็นเวลสองด้วย เขาบอกว่าต้องการบ้านเวลหนึ่งเพียงแค่สิบหลังนะครับ งั้นก็ข้างหลังนี่อัพต่อเลยฮะ ให้กลายเป็นขั้นต่อไป สักระดับหนึ่งก็คงจะเพียงพอแล้วนะครับ อัพหมดเดี๋ยวนั้นจะไม่มีไม้ใช้กันนะ อ๋อ อะไรเนี่ย มีมีข่าวลือแพร่สะพัดว่าตอนนี้เจอกลุ่มโจรนะครับ นี่เลย มาหนึ่งกองเหรอ ไม่สิผมว่าไม่น่าจะใช่นะครับสองกองว่ะสามสี่โอ้โห คือ จำได้ไหมฮะเมื่อสองปีก่อนของคลิปก่อนเนี่ยมันมาเพียงแค่สองไงตอนนี้มาสี่แล้วก็หมายความว่าคงจะคูณเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับกองทัพเรากองทัพเราเตรียมพร้อมเลยเอามีพลหอกได้ประมาณสามสิบหกคนนะครับแล้วก็ตัวทหารต่อสู้แบบใช้เอาพวกกระบองพวกดาบพวกอะไรแบบนี้ได้อีกสามสิบหกนะครับ ได้สามสิบสองด้วยมีสามกองที่เตรียมพร้อมสู้ได้มาเลยครับ จำนวนอาจจะไม่ได้มีความเป็น out number แต่ก็ยังพอได้อยู่นะครับประมาณเก้าสิบแปดคนได้ศัตรูสิบแปด สี่กองก็เจ็ดสิบสองใช่ไหมเรามีความมากกว่าอยู่แล้วครับอีกอย่างตอนนี้เราสู้เพื่อปกป้องหมู่บ้านไงพลังใจเต็มเปี่ยมมันมาเพื่อปล้นนะครับเดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็ไปแล้ว แล้วก็รอมันมาได้เลย และแล้วเราก็ไม่ต้องรอนานเกินไปครับหลังฝนซามันก็มาฮะปรากฏตัวขึ้นมาแล้ว หัวใจสำคัญคือต้องเผาที่นี่ให้ได้ส่วนเราก็ต้องปกป้องที่นี่ให้ได้เช่นกันนะครับโอ้โหมันเกาะคิงรถหมดเลยอะเห็นป่ะทุกกองมันครับมาทางขวาหมดนะไม่มีใครจะเพ่งเล็งมาทางฝั่งซ้ายเลยอยากลองของใหม่สิท่าแนวซ้ายของเรานะครับเป็นทหารใช้พวกดาบขวานกระบองตรงกลางคือหอกทางขวาครับ ดาบขวานกระบอง รับมืออืมเอาโล่กระแทกมาครับได้แรงชาร์จไป สองต่อหนึ่ง สองต่อหนึ่งเหรอแนวซ้ายมาสองกองครับนี่สามเลยต่างหากล่ะ โอ้โห คือตอนนี้เหมือนกองหอกเราขายไม่ออกนะครับประหนึ่งว่ามันคงรู้ตัวว่า shield wall formation เราแข็งแกร่งเกินไปไงเลยไม่ได้มีใครแหยมกล้าเข้ามานะ เอาแล้ว เลยใส่กองอาวุธกองดาบขวานโล่หมดเลยกองหอกครับภารกิจคือการล้อมโจมตีจากข้างหลังนะ เอาให้ได้ครับอย่างน้อยเนี่ยบั่นโมเลวมันพลังใจหายสู้ศึกจ้า เอาละเว้ย ปัญหาของเกมก็คือดูไม่ออกเลยว่าใครเป็นใครครับอารมณ์ประมาณว่าสู้กันเองมากกว่ามั้งเนี่ย friendly fire friendly fire <laughs> เสื้อผ้ามันคละสีกันจนดูแบบว่าออกยากจริงคุณผู้ชมว่าไหม คือถ้ามันแยกสีชัดเจนหน่อยเนี่ยก็จะดีกว่านี้อีกนะครับแต่นี่มันก็ดูเอ่อเอ่อละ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 ลายตาเอาจิ้มโอ้โหโล่เราก้าวร้าวสุดๆเลยครับ ถอยไหมเจอล้อมขนาดนี้ ส่งเสียงแตรสัญญาณล่าถอยก่อนดีกว่าเว้ยเพนเปาล่าไปเลยเออหนีไปซะ อย่ามาเจอกับหมู่บ้านแห่งนี้พวกเรา สู้ศึก ยังเหลืออยู่ครับนี่ อ่า รับแรงกระแทกไหวหรือเปล่า สู้เพื่อชาวบ้านเอาไว้ กองศพนี่เกลื่อนมากครับคือการเก็บศพอ่ะไม่ใช่ว่าจะเก็บแค่ร่างคุณผู้ชมมันเก็บอาวุธกับโล่ไปด้วยเว้ย <laughs> หนีหมดแล้ว โอเคครับ และแล้วการต่อสู้นี้ก็จบลงด้วยความปราชัยของพวกแก๊งโจรนะครับ เราเสียชีวิตเหมือนกันนะครับ แต่ก็เสียไม่มากนะฮะ เป็นตัวเลขที่พอรับได้ครับผม ถามว่าไงต่อใช่ไหมเราก็จะปลดประจำการพวกเขาเหล่านี้นะครับ ไปเป็นชาวบ้านซะ วางอาวุธซะเพื่อน เฮ้ยผมว่าผมเจอ rare moment แล้วครับ นี่เลยภาพนี้ ต่างคนต่างกลับไปทำงานนะ หลังจากเสร็จศึกสงครามมานะครับ และใช้ King Road กลับด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย มันเป็นต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำงานกันนะครับ ก็เลยไม่ได้มีความแออัดไงแต่ภาพนี้แสดงถึงความแออัดอย่างนานๆจะเห็นทีนะครับ รู้สึกคลึกครื้นขึ้นมา อย่างเห็นได้ชัดด้วย <laughs> โอเค ขอบคุณสงครามครับที่ทำให้เราได้มาเจอกันอย่างนี้นะฮะ มันดีหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> คำสั่งสิ่งปลูกสร้าง สาม อย่างเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นโรงโม่แป้งก่อน อบขนมปังหนึ่ง เลี้ยงแกะอีกหนึ่ง คนงานว่างสองนะครับ ก็เก็บไว้ก่อนละกันนะฮะ มีหนึ่ง point จากวิจัยนะครับ นี่เลย ก็เนื่องจากว่ามาจากการอัพบ้านสามหลังเมื่อครู่นี้โอ้คือใจผมอะอยากจะอัพ Deep Mining มากเลย แต่ไม่มี node ขุดแล้วนะครับ มันต้องไปขยายแผ่นดินอื่นเพื่อขุดนะฮะ ฉะนั้นก็ต้องมองข้ามไปก่อน อยากจะอัพเป็นการสร้างเกราะเหมือนกันครับ แต่เหล็กก็หมดเหมือนกันด้วย <laughs> เลยต้องตัดใจทิ้งไปนะฮะ คือถ้าจะทำเนี่ยต้องนำเข้าเหล็กมาใช่ไหม เดี๋ยวค่อยละกันนะครับ มันน่าจะเมื่อไหร่ก็ได้ ขอนี่ก่อนดีกว่าครับ สำคัญเลยก็คือน้ำผึ้งฮะ เพราะว่านอกจากเป็นอาหารได้เนี่ย ยังต่อยอดเป็นเรื่องของการทำเทียนได้เหมือนกันด้วยนี่ครับ สายต่อ แต่เราเอาแค่น้ำผึ้งก่อนละกันนะฮะ เอาแค่น้ำผึ้งก่อนดีกว่า ปลดล็อกของก่อสร้างใหม่ครับ นี่เลย ถ้าก็ว่าหมวดหมู่ของ Gathering เนี่ย เราสร้างครบทุกกระบวนความแล้วคุณผู้ชมครับ เย้ ยินดีกับตัวเองด้วย พื้นที่เหมาะสมตรงนี้ก็แล้วกันครับ อะไรมันช่างพอเหมาะพอเจาะอะไรขนาดนี้เนี่ย ได้ประมาณ สองที่การทำเลี้ยงผึ้งนะครับ โอเค speed เกมต่อไปยังขาดเหลืออะไรอีกไหมอ่ะ ขั้นต่อไปใช้อีกหนึ่งหลังครับ หนึ่งหลังก็สร้างอยู่ อัปเกรดอยู่ครับ หลังนี้ หลังในป่า ระหว่างนี้ครับ เช็คก่อนว่ายังขาดอะไรอีกหรือเปล่า เออถึงเวลาแล้วสินะในการเก็บภาษีประชาชนครับ ขูดรีดขูดเนื้อ manor คฤหาสน์เลเวลเราอัพมาก่อนนะครับ มี point หนึ่งแต้มในการอัปเกรดด้วย คำสั่งก่อสร้างครับ เสร็จสามที่แล้วก็อัพใส่คนงานเข้าไปครับ คำสั่งก่อสร้างเสร็จสามที่ครับ ใส่คนงานไปก่อนนะฮะ โรงโม่แป้งหนึ่ง อบขนมปังหนึ่ง แล้วก็เลี้ยงแกะอีกหนึ่ง มี point จากการอัพหมู่บ้านมาเมื่อกี้นี้นะครับหนึ่งแต้ม อ๋อ อัพอันไหนดี จริงๆก็ดีทุกอันเลยครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะใช้อันไหนก่อนนะครับผม ใจใจผมนะ อยากจะอัพเป็น Deep Mining มาก แต่ก็บอกไปเมื่อกี้แล้วว่ามันไม่มีที่ขุดแล้วนะ <laughs> อัพไปก็เสียของหลายนะครับ อีกใจหนึ่งก็อยากจะอัพเป็นนี่เหมือนกันด้วย Bee Keeping การเก็บพวกน้ำผึ้งมาเป็นอาหารนะครับ จะได้มีความหลากหลายของอาหารน่ะ แต่ก็เราสามารถบริโภคอื่นแทนได้ มีเบอร์รี่ มีผักสวนครัว มีเนื้อนะครับ แล้วก็มีแอปเปิลด้วย ก็น่าจะเพียงพอแล้ว ฉะนั้นผมว่าชุดเกราะดีกว่าครับ ใช่ฮะ <laughs> คือเอาเอาชุดเกราะเนี่ยมันมันสำคัญไหมสำคัญตรงที่ว่ามันจะทหารเก่งขึ้นยังไงล่ะและทหารเก่งขึ้นเนี่ยเราสามารถไปเปิด war กับเขตอื่นได้แล้วก็ชนะง่ายขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับผมสร้างบ้านไว้แล้วสองหลังซึ่งสองหลังนี้จะใช้ในการเป็นบ้านอัปเกรดของชุดเกราะนะครับสามารถเปิดตัวการทำหมวกเหล็กได้สองที่เลยครับอัพเข้าไปก่อนอนาคตเนี่ยเมื่อเราต่อยอดไปได้ก็จะเป็นการปลดล็อกเกาะโซ่มาแล้วก็เกาะแผ่นใหญ่นะครับก็ต้องรออีกสองแต้มของหมู่บ้านมานะฮะ speed เกมต่อก่อนครับ ถามว่าตอนนี้ทำอะไรดีใช่ไหมเออมีคอมเมนต์เนี่ยแนะนำว่าให้ผมไปตีพวกโจรนะครับก็คือแคมป์โจรจะได้พวกของด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับเป็นความคิดที่ดีมากๆทหารเราพร้อมหรือยังล่ะพร้อมหรือยังความพร้อมแค่ไหนเอากองหอกไป เอาไปสักสองกองน่าจะ work นะครับเพราะว่าแคมป์โจรก็ไม่ได้มีคนมากด้วยสองกองครับ อ่ะไปดาบกับหอกสองกองรวมพลได้เราจะไปตีโจรกันครับ หมู่บ้านเป็นไงบ้างหมู่บ้านหลังใหญ่จุดนี้ในป่าจะสร้างเสร็จแล้วหลังจากสร้างเสร็จเนี่ยก็จะมีหนึ่ง point นะครับเพราะว่าเงื่อนไขมันครบพอดีคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวรออัพนะนี่ไงโหนี่มันเป็นคฤหาสน์ขนาดใหญ่เลยเนี่ยใหญ่แบบใหญ่ใหญ่มาก ใหญ่มากเลยเอ่อ point มานะครับก็อัพต่อเป็นเกาะโซ่ได้ดูซิว่าหมวดหมู่ในการเลือกเนี่ยเอ่อยังไม่มานะครับเนื่องจากว่าบ้านนั้นยังไม่อัปเกรดเลยครับขั้นต่อไปว่าไงอ่ะขั้นต่อไปต้องการบ้านด้วยสามถึงห้าหลังด้วยกันครับงั้นก็จัดไปเอาเป็นบ้านโซนนี้ เอาละครับห้าหลังสอง สาม โอ้หมดเลยครับ request ไม่ตรงตามวัตถุประสงค์นะฮะแล้วหลังอื่นล่ะหลังอื่นได้ป่ะสี่ห้าได้ครับเหลือๆเลยนะทำไมหลังนี้มันใหญ่กว่าเพื่อนวะเนี่ยมันดูโออาเหลือเกินนะ อ่ะเอาครับระหว่างอัปเกรดบ้านเดินทัพต่อดีกว่า เดินไปไหนเดินลงใต้ครับทางใต้มีแคมป์โจรให้เราปล้นสะดมอยู่เหมือนกันด้วยซึ่งจุดนี้อยู่ใกล้กันสองแคมป์เลยครับดูเหมือนจะมีคนรู้ตัวแล้วนะครับว่าเรากำลังย่างตราทัพมาหาเขาเลยจัดคนนั้นมาต่อกรกับเรานะครับฉะนั้นนี่ไม่มีอะไรมากคุณผู้ชมครับด้วยทัพแค่นี้เราสั่งประจันบานพรวดเดียวก็รู้เรื่องเลยครับ บุก สู้ศึก วิ่งชาร์จไหมอะระยะถึงอยู่ครับได้แล้ว เอาเว้ย <laughs> ซึ่งซึ่งหน้าเลยฮะตะบี้ตะบันสู้ไปครับ ดูดิว่ามี reward อะไรคุ้มค่าต่อการมาปล้นสะดมแคมป์โจรครั้งนี้หรือเปล่านะฮะ หรือว่าได้ทรัพยากรเรากลับคืนมาอาจจะเป็นเรื่องดีเหมือนกันนะครับ ได้ของคืนมาที่มันเคยปล้นเราไป ข้ามันอย่าให้เหลือ โอ้โหมันมันไม่ยอมสู้ต่อเลยครับมันสั่งล่าถอยทันทีเลยและทหารเราก็ไม่ได้มีท่าทีว่าจะไล่ฆ่าต่อด้วยครับเป็นการเปิดทางให้หนีเลยอ่ะโอ้โหเสียดายมาก ก็คงคิดว่ามันจะไม่ได้กลับมาแล้วงั้นสินะดีครับ เอาเลยเข้าเลย เข้าไปหาแคมป์มันเลยก่อนที่มันจะงอกเอาใหม่เนี่ย bandit camp เป็นรูปมือก็เหมือนสัญลักษณ์ในการเก็บด้วยครับ ฝนหายตกแล้วไงก็เลยมาได้แบบไวๆตอนฝนตกเนี่ยภาพมันอึมครึมดูแตกฉานมากเลยฮะเราเลยไม่ค่อยชอบสู้ครับ มี message ข้อความใหม่เข้ามาความเน่าบูดบูดเหม็นของสงครามนะครับเราได้สู้กับโจรมาแล้วก็ปรากฏว่าพวกโจรเนี่ยมันได้ทิ้งสิ่งของเอาไว้ก็เป็นสิทธิ์ของเรานะครับในการว่าจะเอาอย่างไรกับของพวกนี้หนึ่งเลยก็คือส่งทรัพยากรพวกนี้ไปยังเมืองใกล้เคียงใช้เวลาศูนย์วันครับแล้วก็สองทั้งหมดนี้เป็นของข้าแล้วตอนนี้โอเคตอบมาสองครับเป็นของข้าได้เงินมาหนึ่งร้อยเก้าสิบหกครับนี่คือเงินนะซึ่งเงินนี้ก็น่าจะไปต่อยอดในการซื้อของหรือจ้างอะไรนะรับจ้างได้นะครับมีโจรมาหาเราอีกแล้วก็จะเป็นเพื่อนพ้องกันงั้นสินะโอเคครับเราก็จะไปตะบี้ตะบันสู้ต่อเพลงอย่าเพิ่งจบสิอ๋อมันจบเพราะว่ามีโจรอยู่ใกล้นี่หว่า เปลี่ยนโหมดเพลงทันทีครับเตรียมพร้อมพวกเรา ปาจันบาน สู้ศึกกองเดียวพอก่อนมะเนี่ยถ้าจบไวเนี่ยต้องเป็นสองกองครับสองกองปู้ยี่ปู้ยำมันได้เลย คือเพราะว่าสู้กองเดียวเนี่ยมันอาจจะเสียคนของเราใช่ไหมล่ะครับถ้าสู้สองกองอ่ะมันเห็นว่าเรามีคนมากกว่ามันก็จะล่าถอย เน้นความได้เปรียบเรื่องของการเสียพลังใจดีกว่าครับ เพื่อความเหนือกว่าในการต่อสู้ครั้งนี้ ดัน ดันมันไป เอายังไม่ทันรู้ผลดีเลยครับมันก็ล่าถอยเพ่นป่าราบกันหมดแล้วน่าเสียใจชะมัดตามต่อก็ไม่ทันด้วยเฮ้ยทหารเราเริ่มมีความเหนื่อยล้าแล้วครับเนื่องจากว่าทั้งวิ่งทั้งสู้เลยเหนื่อยมากๆก็ต้องพักผ่อนก่อนพักไหนดีอ่ะพักแคมป์นี่แล้วกันครับรางวัลคือของปลอบใจครับที่จะได้มีอย่างอื่นนอกจากเงินหรือเปล่าครับเนี่ย น่าจะไม่มีผมว่า เอาละครับภารกิจต่อไปจากการพักผ่อนแล้วก็แคมป์ฝั่งตะวันออกใช่ไหมตะวันตกนี่ไม่มีเลยครับนี่แค่ฝั่งตะวันออกอย่างเดียวอะฮะ อืมโอเคข้อความนี้รางวัลของสงครามครับเอาเป็นเราเก็บไว้หมดคนเดียวอ่า พักก่อนครับพักในป่าแล้วค่อยสู้ใหม่นะกลับมาที่บ้านก่อนครับมีข่าวใหม่แจ้งเข้ามาบอกว่าตอนนี้ซากศพเป็นปัญหาอย่างมากชาวบ้านไม่ค่อยพอใจเพราะว่าเราปล่อยซากศพทิ้งเอาไว้นานเกินครับสัปเหร่อเก็บไม่ทันเว้ย <laughs> ใช่ครับดูดิคนตายไปนี่ตายไม่ไม่ใช่ตายเปล่าเนี่ยยังตายสร้างปัญหาอีกบ้าเอ้ยโอเคเดี๋ยวต้องใส่เป็นสัปเหร่อเพิ่มที่โบสถ์ก่อนครับจะได้มีคนมาเก็บศพเพิ่มหน่อยนะฮะนี่ครับความพอใจหายไปสิบแต้มเพราะไอ้ซากศพบ้านนะนะโอเคไหนๆก็กลับมาบ้านแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยสร้างสิ่งปลูกสร้างเพิ่มดีกว่าก็คือตัวนี้ครับสุดท้ายแล้ว manor ซึ่งการสร้างแคมป์เนี่ยมันเป็นก่อนหน้าใช่ไหมแต่การสร้างแคมป์ก็เหมือนตอนที่หนึ่งครับสร้างอาณาจักรใหม่สร้างในพื้นที่เก่าไม่ได้เพราะว่าพื้นที่นี้เราปกครองเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับต้องสร้างพื้นที่ใหม่เท่านั้นนะฮะพื้นที่ใหม่ต้องไปเคลมก่อนครับเราไม่มีความแข็งแกร่งพอต้องปล่อยผ่านไปก่อนนะเอาละครับฉะนั้น manor manor สร้างตรงจุดไหนดีล่ะครับคฤหาสน์อ่าบนแล้วกัน นี่เลยข้างบนนี้ ซึ่งข้างบนนี้พื้นที่มันช่างกว้างไง เราก็เลยจะมาสร้างเอาไว้ข้างล่างมันเริ่มคับแคบแล้วนะครับ ผมขอสร้างเป็นตรงนี้ก็แล้วกันครับ มีสี่สิ่งปลูกสร้างจะมีตัวกำแพงแล้วก็ประตูป้อมเล็ก ป้อมใหญ่ แล้วก็เป็นตัวเก็บภาษีนะครับ เดี๋ยวใส่ภาษีเพิ่มมาก่อนนะฮะ ภาษีเกาะถนนเอาไว้ King Road เป็นของท่านแล้ว อ่า อาณาเขตเพิ่มมาด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสร้างกำแพงแล้วก็ประตู ประตูเนี่ยเหมือนจะงอกมาเองนะครับ หลังจากการสร้างกำแพงได้ กำแพงคือการสร้างวงกลมล้อมไว้ก่อนดีกว่าคุณผู้ชมครับ ผมว่าน่าจะเหมาะสมนะ เพราะว่ากำแพงเนี่ยมันใช้ไม้เยอะเหมือนกันนะครับ ดูสิ สร้างแค่นิดเดียวนะครับ ปาไปสี่สองแล้วอะ <laughs> สี่หกครับ ห้าสิบ แล้วไอ้ห้าสิบเนี่ยไม่ใช่ว่าจะหาคืนอย่างง่ายดายนะครับ มันช่างหาคืนยากเหลือเกิน แรงครับ ราคาแรงมากเลยนะ ก็เหลือเพียงแค่ตัว tower เล็กแล้วก็ tower ใหญ่ครับ เริ่มจากการใส่เป็น tower เล็กก่อนละกันนะฮะ ใช้ไม้สิบกับหินห้า โอ้โห เอาเป็นว่าสร้างแค่สี่ที่ให้มีบารมีหน่อยละกันนะครับ <laughs> ดีดีกว่าปล่อยว่างเอาไว้ใช่ไหม แล้วก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าตอนนี้มีอาณาเขตงอกขึ้นมา ซึ่งอาณาเขตนี้เราสามารถคุมทั้ง วิลเลจได้เลยนะครับ แต่เนื่องจากว่าเราไม่ได้มีทรัพยากรในการลงทุนมากพอ เลยต้องสร้างแค่นี้ก่อนนะครับ ให้มันเป็นแบบว่ากุ้มกิ่มไป <laughs> Garrison Tower ครับ ใช้ในการใส่ทหารที่มีความสามารถสูง แต่มันก็ดูจะไม่ค่อยจำเป็นป่ะ อืม เอาจริงมันดูสิ้นเปลืองมากนะครับ งั้นไม่ใส่ดีกว่า ก็โอเคครับ นี่คือ manor ของเราครับผม เอาไว้ถ้าเรามีไม้กับหินมากพอ เราค่อยสร้างคุมทั้งมหาอาณาจักรก็ได้ครับ แล้วก็ commit ไป แค่ข้างบนนี่ก็เสียไม้ไปเกือบร้อยแล้วนะ แต่ก็อย่ากันนั้นเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้มา Last Construction กันคุณผู้ชมครับ นั่นคือ cosmetic นะ มีสองอย่างนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยตัวชายศาลเจ้าครับ เอาไว้ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายที่มันมาเกี้ยวกายเรานะครับผม ก็คือพวกศพเหล่านี้ใช่ไหม วิญญาณร้ายเนี่ยมันช่างอาฆาตเหลือเกินครับ ฉะนั้นมัดปัดเป่าหน่อย ทางสามแพร่งครับ ปัดเป่าวิญญาณร้ายไปซะ สุดท้ายก็จะเป็นตัวการปรับภูมิทัศน์นะครับ เอ่อ จะไปปรับตรงไหนดี ตอนที่มันมีป่าเยอะนะครับ ก็คือข้างบนนี่ใช่ไหมเนี่ยมันเป็นพวกพืชที่ไม่ต้องการนะครับ เราก็ลบทิ้งไปได้ <laughs> เดี๋ยวงูเงี้ยวเขี้ยวขอเนี่ยมันจะออกมากัดผู้คนเรานะครับ โอเค ประมาณนี้ ก็เท่ากับว่าการสร้างจากเมนู Construction เนี่ย เราสร้างไปแล้วกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ อีก สองเปอร์เซ็นต์ เต็มร้อยก็จะเป็นการสร้างรังผึ้งเพื่อเลี้ยงน้ำหวานผึ้ง แล้วก็ตัวรถเข็นนะครับ เพื่อขนของอะนะ แต่เราไม่มีเทคไง เลยสรรสร้างไม่ได้ครับ ต้องรอเทคใหม่มาอัพอ่ะนะฮะ โอเค เออ และชุดเกราะเป็นไงบ้าง ชุดเกราะครับ ชุดเกราะตอนนี้เจโร่นี่ไงทำเกราะโซ่ได้ งั้นหนึ่งหลังเนี่ยทำเกราะโซ่ อีกหลังก็ทำเกราะหมวกไปครับ speed เกมต่อ ระหว่าง speed เกมครับ สร้างบ้านเพิ่มดีกว่านะฮะ สร้างบ้านเพิ่มเพื่อให้ได้ทำเป็นบ้านขนมปัง หรือบ้านชุดเกราะหนักนะครับ ที่จะมาในอนาคตอะนะ บ้านจุดนี้ อ่า นี่ไง เมื่อกี้เกมแจ้งว่าประสบการณ์ของหมู่บ้านเราเนี่ยได้ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่เป็นข่าวดี ผมจะหันไปทางถนนครับ ลดเป็นเหลือประมาณสักสี่หลังก็โอเคแล้ว Level up ครับ เลเวลนี้เรา Specialization ต่อไปที่เกาะหนักเลยครับ เรียบร้อย หมด point ครับ อัพต่อได้ โอ้ ไม่ได้เลยครับ นี่เป็น Large Town แล้วคุณผู้ชม ขั้นสูงสุดของเกมครับ ไม่สามารถไปต่อได้ เท่ากับว่าจังหวัดไอเซนเฮาตอนนี้เรามีเพียงแค่ tech นี้ครับ จะมีตัว Apple การค้าดีขึ้น มีการทำถ่าน มีทำเกาะครับ คือไอ้ tech อื่นเนี่ยมันก็อัพต่อได้ แต่ต้องอัพในต่างจังหวัดนะครับ อย่างเช่นวอลบานแห่งนี้ เคลมพื้นที่เสร็จปั๊บ ตั้งหมู่บ้าน อัพเมือง หนึ่ง สอง สาม สี่ เพื่อเอาแต้ม dev มาอัพ tech กันนะครับ ซึ่งหมายความว่าเข้าสู่วงจรอุบาทสร้างเมืองใหม่แต่แรกนะครับ <laughs> กินระยะเวลานานหลายเท่าตัวเลยนะครับผม โอเค ถามว่าใครจะไปสร้างเมืองใหม่ล่ะฮะ ผมคนนึงอ่ะน่าจะไม่นะครับ <laughs> มันใช้เวลานานจริงๆฮะ งั้นเราก็ใช้เพียงแค่ tech จากตัวไอเซนเฮาก็พอแล้ว แล้วก็เน้นนำเข้าสินค้าเอาก็แล้วกันคุณผู้ชมครับ อืม ประมาณนี้นะ เฮ้ย นี่ มาแล้ว แกะเราครับ เลี้ยงแกะให้ขนนะ โอเค ที่สุดก็มาสิทีครับ หลังจากรออยู่นาน นี่แค่มาตัวแรก อีกสามตัวอยู่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวคงตามมาแหละมั้ง เพราะเงินตอนนี้ผมเหลือเพียงแค่ สองร้อย จาก หนึ่งพัน กว่าๆอ่ะ ตามนั้นครับ เดี๋ยว speed เกมต่อก่อน เออ จะว่าไปทหารเป็นไงบ้างเนี่ย หายเหนื่อยแล้วหรือยังครับ เราไปปราบโจรต่อดีกว่า หาเงินแล้วก็ปั๊มค่าอิทธิพลด้วยนะครับ ไปเคลมพื้นที่กันนะ โจรโจรโจร โจรจะรู้ไหมว่าเรามาเพื่อไม่ให้มันรู้ตัวเนี่ย เราซุ่มซ่อนในป่า จะดีกว่านะครับ อ่า การก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วสินะ แจ๋วครับ โอ้โห สวยเลย อัพบ้านไปสอง สอง ไปครับ <laughs> ถ้าเราไปสร้างอาณาเขตใหม่เนี่ยก็ต้องทำแบบนี้ต่อไปอีกนะครับ โอ้โห กินระยะเวลาประมาณสักผมว่า สี่ห้า ชั่วโมงอะ ถ้าเล่นแบบว่าติดต่อกันโดยไม่พักกันนะฮะ <laughs> ถึงยังอะ ถึงหรือยัง โอ้โห ไวมากครับ พวกโจรรู้ตัวไหม โจรไม่มีทีท่าว่าจะปรากฏตัวเลยครับ ทหารเราเริ่มเหนื่อยล้า โอ้ ความเหนื่อยล้านี่ปาไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ กำลังค่อยๆหดลงแล้วเนี่ย ผมว่าสงครามในป่าแน่นอนอะสภาพเนี้ย ในป่าแง่ๆ เอ้ย แต่เหมือนว่าโจรจะไม่อยู่ป่ะ เพราะไม่มีการเคลื่อนไหว อ๋อ ที่ไม่อยู่ก็เพราะว่าไอ้แคว้นบารอนวอนเบเนเลสอะไปปราบมาให้แล้วนี่หว่า เออจำได้ เรายึดฟรีเลยครับแคมป์นี้ ขอเงินหน่อยครับ เราจะเก็บไปให้เกลี้ยงเลย ได้เงินมา หนึ่งร้อยสิบหก ครับ รวมของเก่าเป็น สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด เลย อีกหนึ่งที่ <laughs> ขอบคุณบารอนครับที่มาเคลมไว้ให้ จุดอื่นทางฝั่งตอนตะวันเอ่อหมดแล้วครับ ตะวันตกไม่มี ตะวันออกหมดเลยครับ เดี๋ยว <laughs> เลยเลยเลย เอ่อ ตรงนี้มีคนไหม ก็เหมือนว่าจะไม่มีนะ เป็นแคมป์วางล่างนะครับ วางล่าง <laughs> ว่างล้างว่ะ โอ้โห วางล่างมายังไงครับเนี่ย เป็นคำใหม่เหรอ ภาษา สองพันยี่สิบสี่ นะครับ วางล่างก็มา เก็บเกี่ยวครับ เท่าไหร่รอบนี้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครับ งั้นก็เอากองหอกเนี่ยนะปลดประจำการเลย ส่วนกองทหารดาบเรานะครับ ไปเก็บแคมป์ ไปเลยครับ ฝากด้วย fast forward สาม ต่อครับ มันชอบ pause เกมให้เองนะ forward ต่อไป อันนี้ที่บ้านเราปกตินะครับเออน้องแกะมาใหม่อีกหนึ่งตัวแล้ว มาเป็นคู่ แต้ม policy มาใหม่ unlock นะครับ ก็คือแต้มนโยบายใช่ป่ะ อัพจากตัว Eisenhouse เอ่อ เหมือนจะมี สี่ ขั้นนะครับ แต่ที่อัพได้คือขั้นแรก ขั้นแรกจะเป็นตัวหนึ่งก็จะเป็น Hunting Ground ทำให้สัตว์ป่าอุดมสมบูรณ์ดีขึ้นนะครับ มันจะออกดอกออกผลเยอะมากๆเลย แล้วก็อันที่สองเนี่ย อันนี้ประชาชนเราครับจะงดการบริโภคอาหารเป็น ห้า มื้อ ก็หมายความว่าเราจะมีอาหารเยอะขึ้นแบบมหาศาลเลยครับ แล้วก็อีกสองอันยังอยู่ระหว่างพัฒนาไม่สามารถอัปเกรดได้ เอ้าแต่กดได้เฉย <laughs> คืออะไรอ่ะออเกม error เลยนะครับ เอาเป็นว่างั้นก็อัพนี่ก่อนละกันฮะ งดบริโภคอาหารไป เสียดายมากเลยครับ เกม Early Access ก็แบบนี้แหละครับผม อัพได้แค่นี้อ่าที่เรามีแต้ม policy ขึ้นมาก็เพราะว่านี่ครับ Manor คฤหาสน์เราสร้างเสร็จนะ แต่ก็ไม่สมบูรณ์เพราะว่ากำแพงหรือว่าป้อมปราการไม่ได้ก่อนะครับ แต่มีฟังก์ชันงอกเหมือนกันนะ อย่างหนึ่งเลยก็คือตัวทหารรับจ้างที่ให้อารมณ์เหมือนองครักษ์อะครับ มัน setting ได้ ถ้าเรามีของมากพอในการปรับแต่งเนี่ย ก็ปรับแต่งได้สวยงามมากนะครับ อย่างเช่นตัว Man at Arm ตัวนี้ใช่ไหมตัวเกาะ อันนี้เป็นเกาะ โอ้เกาะหนัง เกาะผ้า เกาะธรรมดา เกาะโซ่นะครับ เราไม่ได้มีตัวเกาะขนาดใหญ่จึงไม่สามารถสวมเกาะใหญ่ได้นะครับถ้ามีนี่น่าจะเจ๋งมากนะครับ ส่วน helmet ตัวหมวกเรานะครับ อันนี้มีหมวกโซ่ใช่ไหมธรรมดาแล้วก็หมวกนี้ อันนี้ก็เท่ดีนะครับ setting ไปแล้ว อีกอย่างคือ ต้องใช้เงินโครงคลังภาษีส่วนพระคลังในการก่อสร้างพวกเขานะครับ เรามีน้อยจะต้องใช้สอยอย่างประหยัดหน่อย เราสามารถหาเงินเพิ่มได้นะครับ ด้วยการเก็บภาษีเพิ่มนี่ไง เอาเป็นภาษีสักประมาณ สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความพอใจหายไป สิบหก เลยครับ <laughs> งั้นก็ สิบเปอร์เซ็นต์ พอแล้วนะฮะ ต่อไปคือแต้มของศาสนานะครับ อันนี้ต้องบริจาคอาหารให้ church เหรอ จะเพิ่มอิทธิพลได้ อิทธิพลเรามีมากพอแล้ว งั้นก็ไม่ไม่ดีกว่า อิทธิพลนี่หาจากการไปตีโจรก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับ โอเค เก็บภาษีครับ ขูดรีดประชาชนนะฮะ ก็รอดูว่าจะเพิ่มเท่าไหร่กับเงินที่เพิ่มมา อ่า ส่วนบ้านตอนนี้ขั้นสองเรานะครับ ฉะนั้นก็อัพต่อเลย นี่คือบ้านชุดเกาะนะครับ ชุดเกาะนี้เนี่ย อัพเป็นทำเกาะใหญ่ครับ จะว่าไปชุดเกาะใหญ่ใช่ปะ เราก็ซื้อเหล็กดีกว่า เหล็กครับ ขอนำเข้าเหล็กหน่อยละกัน เหล็กอยู่ในหมวดหมู่ไหนวะเนี่ย หมวดหมู่การ crafting ใช่ครับ iron เปิดเส้นทางการค้าเงิน ยี่สิบห้า นำเข้าเหล็กเข้ามานะครับ ราคา สิบสาม นำเข้ามาสักประมาณ ห้า ก่อนก็แล้วกันครับ แล้วก็เอามาเป็นปรับเปลี่ยนชุดเกราะนะครับผม กำลังรออัปเกรดอยู่นะครับ เอ้า อัพเสร็จแล้วไวมากๆเลยครับ โอ้โห ช่างเราฝีมือดีจัดครับ หลังต่อไปเราเตรียมพร้อมรออยู่แล้วเป็นชุดเกราะต่อไปเลย อีกสองหลังครับ อันนี้จะเอาเป็นเบเกอรี่ แต่เนื่องจากว่าเราไม่ได้มีตัววิจัยปลดล็อกมาใช้งานครับ บ้านธรรมดาจึงไม่สามารถกลายเป็นบ้านทำขนมปังได้ ต้องพึ่งตัวไอ้เบเกอรี่เนี่ยคุณผู้ชมครับ <laughs> เราไม่ได้อัพมานะฮะ มันใช้หลายแต้มก็ต้องปล่อยผ่านไป ทางออกมีนะครับ นั่นคือการทำเป็นตัวชุดเกราะธนู เออ ลืมสิ่งนี้ได้อย่างไรเลยครับ ธนูฮะ ลองโบต้องมาแล้วครับผม เออโอเค คิดว่าตอนนี้ก็น่าจะไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วนะครับคุณผู้ชมฮะ นอกจากการรอเฉยๆถามว่ารออะไรบ้าง รอหนึ่งเลยก็คือ รอให้ภาษีขึ้นเพื่อเอาเงินเนี่ยไปทำอย่างอื่นต่อไป แล้วก็สองนะครับ รอให้เหล็กมาถึง แล้วก็เอาเหล็กเนี่ยไปแปรรูปเป็นชุดเกราะนะครับผม แล้วก็สามก็คือ รอให้ทหารเก่งๆมาเยอะๆนะครับ เพื่อไปประกาศสงครามกับแคว้นสีเหลืองยังไงล่ะฮะ เพื่อ end game ด้วย โอเคครับ งั้นตอนต่อไปคิดว่าน่าจะเป็น The End แล้วนะฮะ ในการทำสงครามขนาดใหญ่ครับ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า รับมือได้หรือไม่ก็ต้องรอดูนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ยังไงฝากกดไลค์ subscribe หน่อยก็จะขอบคุณอย่างสูงมากนะฮะ <laughs> ถ้าชอบในเกมนี้ฝากด้วยละกันนะครับผม เจอกันใหม่ตอนต่อไปครับ